สั้นไงมันสั้นใช่ปะบอสั้นสั้นแต่ทางทางมันเรียบก็ได้อยู่บอนเป็นดินลุกล้างโพดมันมืนตรงเดียวนั่นแหละเขาทำแม่งทำแม้งกินใจข่อยเด็กทำเม้งกินไปเขี่ยแมวคิวอัดให้เบอลลี่ขับคันนั้นก็ได้เบอร์เตียงขับพันนี่อะบอก ให้บอลีไปก่อนเลยแล้วก็ที่เลือนั่งลังก็ได้โยมเอาไฟโฟกับ่ไม่ไปไปก่อนก็ได้จะไปก่อนก็ได้โอ้เหนื่อยเหนื่อยที่ยหนเปิ พอทุกพินได้พีน่น้องรอดแล้วรอดแล้วพีนพ่น้องโอ้ <c oughs> ค่าแข่งร้อยบดหนี่งทายแล้วสบายดีเ <c oughs> ด้บอบ่าวหนุ่มสบายดียังมะเสาวเนาะ <c oughs> ทางนั้นตัดคลิปเดอร์อโหลดคลิปอืมเถอะแต่ดีอย่างหนึ่งเดอร์บอลนี่เดอร์ของเรือว่าเฮือนผักไอติมนี่ดีอย่างหนึ่งดีมองว่าไวไฟ,ไฟมันแห้งเนาะไวไฟแห้งแล้วก็ห้องก็ดีมีแอร์ให้พร้อม เตียงคู่ก็แส้นหาเตียงเดียวก็แส้นหาทางนั้นข้างแล้วตัดรถสี่เลยไปลงลงลงไปหารถบาลลี่ก่อน สบายดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่หาบาวรีกอนรดขางสีทะเลไร่ย่อนทรงใส่ข้าเลยหย่อนม,มองนี่ละสั่นสุดนี่ไอสุดบ่าวเตียยังใส่โลมอง แต่ว่าแปลกเนาะมันได้เมื่มอกี้นี่คือได้เนาะเด็ส่งสัญญาณหันหลังไปอา๋อถูกโอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สีทุ่ม้วเนาะประตูนจื้อบอ่จื้อทางบอเข่งแล้วบ่เนี่ยบอ มาบบทันื่องเนาะบบทันรื่องด้พร้อมโอ้วันนม้พี่น้องเอ้ลำบากแล้วทุกลดบารลีค่าโอ้ นี่ห้อยรถบ่เตียงบ่นี่ควัดขิดินอยู่หั่นสงสัยอยู่ถ้าว่ารถมันได้เฮ็ดเป็นหยังวะบืนได้ป้าไก่เติบได้สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประ เยินดิตอนรับขอสู้สองเบาโกสนบทถาปป้าเลาวเปิดคลิปมากะสีทุ่มแล้วเนาะทำไมเป็นนองเลยเพราะว่าตอนนี้รถบาวลีขาแล้วเพราะว่ารถบาวลีบ่มีโฟวินเนาะอ๋อทุแสดงว่าข้ามหวยมากแล้วหนอนเนาะ tam hoa ý mà ừ. tổng này nhang luôn phải hà ý xiềng ừ. ừ. lót là bươn hà lâu ừ. thôi sì ในลดบาลีก็มีบาลลีบาอนงบาเจ็บกับบาลยาวสีค่คนเนาะไอ้ออยางยางขามหวยมากไม่ไมเลย nó lột đầy hỏi hoạn đó ôi ní hồi hồi lột đầy lúc mà mờ thấy có <laughs> Hàng nhang cái dạng xin nhàn tôi là sập có bố mì mì bò ở đây yếu là mọn là tí nhang bỏ chúng mình xem riêng một สีทุ่มบาทเลยอ่ะกินด้บานเลยเดรสฮองหออเมืองโตอยไก,ก่เติบเด้อด เห็นต,ตาลอดอตาลอดสีเขเลีอยาว่าอะไจอดอันนี้โอ้โหสิเด้อ đây bay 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 bề bay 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 thôi. thôi.

กินลนเร็เลยบ่กินเล็นเ่เลเลยรนระบังกก็ระวังตกไมก็จัดีเด้อเจไปยูตกเต้องมันไหลเด้อมาเอาตุ๊ต้องมันำดดเร่รงได้ก็ไปเลย

รวยวะว้าปกค่อยชั้นค่อยขมแมงใจตั้งแต่ตอนไปแล้วอยู่นี่แล้วค่อยก็มองนี่แียงจังไายก็ชิบโรอดหค่อยขมแมงอยู่นแล้วจังไายก็ชิบวายอยู่แล้วว้าโอ้สึกว่าตอนลงรถจักรอย่างมันไล่เลยนะเบรกมันอยู่อ๋อเนี่ยต้องฟูน่ะเมื่อกี้ได้เห็นเราใส่ฟูย่านมองนั้นนั่นยังใส่โฟนนี่เนื้ออยู่เลยนี่ไก่มนจิกไก่เนี่ยนะวันนี้ ป่ะมีแต่หามเบาลง้ยงเดียวเยยบเดียวแล้วทางเดียวมีแต่ให้ม่ใหมันบิดน่นกัดขึ้นนีบก่อนก็ได้อ่อขึ้นบขึ้นหลังมันให้เบาลี่ขับคันนั้นก็ได้เบเตียงขับคนนี้อะบ่ได้ให้เบาลี่ไปก่อนเลยแล้วก็ที่เลือนั่งรังก็ได้เอาไข่ฟัวอะบอกไม่ไ่ไปก็ได้ จะไปก่อนก็ได้ไอโฟโฟใช่ไหมจะได้ไอใช้โฟหปวขาด้ยางมัไปใช้ทีงานนะขึ้นรถเดี๋เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋นึงน่่าไเจ็บขึ้นรถไปำคันนั่นิอ ว้าวไปกีกันดีอะไ้ดิโอ้โหเกเล็กล้มบ้เอะจอกันเนาะตอนนี้อขคัเกันเาะเจอคองแท้เลยรถเบอร์ี่ครับรถเบอรเตียงเบอรเตียงครับรถเบอร์รี่ไปน่ โอ้ยคิวว่าแลนมกี่เนี่ยจนแลนลงฮนอาอสุเปลี่ยนกันครับเนาะรถคันนี้มีพวกวินรถคันนี้บ่มีหรอกโอ้ทายทายทายอ๋ออืม มีคนขี่น้ำเล่าเนาะพอได้ไปเราขึ้นก่อนอนตรอาไรพี่ซองเบิ้งมาแต่น้เอ้าเห็นตาลดสีทะเลอะลโอ้วะเรียบร้อยแล้วโอ้พอรีไปพอถึงแล้ว ไหลแล้วขาลอยเลยโยมอ๋อเราบินมีขยืนในเลยไม่อยู่ในี่ยืนในเลยยืนในี่นก็ได้น้องเมย์ยืนใน สวยเพระมาเดิพระอีกไวะเาอย่าี้ลยยกันนะบบตูนเนียงบ่เนียงไปจออแล้วบายยายับพี่น้องยับบอลลุนบอลีบอมีโฟให้บเตียงครับนอนพไม่พี่น้องเนาะอ้โธ่ bỏ, một người một người không ai nữa này, không ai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 , ok no, mân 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 trai, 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 mân

เรว่าท่าท้ายขนาดน้อพ่อเป็นน้องเลยเส้นทางนี่อ้าวโยกบอลนี้แล้วพี่น้องเออโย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 ่ยืบยืบอึบอึบยืบยืบระวังเด้อหัวเด้อเบื้องนั้นนะเออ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 เฮ็ดไปเออบอลเตียงที่ท่านบาหลีแล้วบาทอ๋อ đám cắn bên nọ, ơi, ah, thục, bên này bị héo, lung lung bên nọ, sưu, mì, vinh lẹ vinh lẹ, vinh lẹ vinh lẹ, nó, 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 nó,

ข่าแข่งลอยเบิดโอ้โุกเป็นไดพี่น้องรอดแล้วรอดแล้วพี่น้องโอ้ยข่าแข่งลอยเบิดนี่โอ้ทุกไปอุ้ยเจมเป็นน้องไม่เป็นลมเลยคอยคอยข่าลอยข่าลอยเบิดลข่าลอยเบิดเลยนี่โอ้ย ต้องเล่งอยู่ดิต้องเล่งเออเออวิเลยก็ได้วิ่เลยโอ้โหแล้วก็โอ้โบวบไวบวบไวแบนี้อันตรายทางโหดสั้นสั้นเลยนะสั้นเนี่ยมันสั้นแต่ว่าบพรสั้นสั้นแต่ทางทางมันเรียบก็ได้อยู่บพราะเป็นดินลูกล้างโพดมันมืนตรงเรียนนั่นแหละเขาทำเม่งทำเม่งใจ่คอยแทำเม่งกันเลานะขี้แหวนคิวอด

ตั้งรั้มมัตตพุนรถอยแต้ๆนไรไร้ห้องติดตรงนู้นเขาทังมัตตพุนรถไฟแล้วขาแล้วขาแล้วดิบึนมาอยู่บินมาอยู่มาอยู่ vô mai vô bay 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 dẹp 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 ô tống ขายขายไอพวกนักกูดาจึงเลยครับเสียวบอลเชฟแล้วบอเรื่บอลเตัวบอทันมาไปักเลยมีมีมีแนวเสียวบอเด้อฮะมีเดูดูว่าวเลย มื่กินี่กับอกว่าโผล่ก็บอกว่ามันยานว่าเอฟซีเสียใจนะฮะมีมีนะสิเราสิไปะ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 ไปขอบซองหนึ่งยางพอดีบัสสุไปไปอีกไปอีก กัดยามา้าตื่นมาพ่อแม่พี่น้องเลยอ๋อตุ๊ตอนนี้เบ้าโกอยู่เมืองตะอุยแขวงสารวันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้เขาเดินทางกับพ่อตุ๊จนหมดเลยถ่ายคลิปพายยังเลยมาหอดที่พักพออยู่อ่าเมืองตะอุยนี่มีไรอ่าที่พักเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแต่ว่า บางบอลก็เป็นบอลผักเวียดบางบอลก็เป็นบอลผักลาวห่านี่แหละเดี๋ยวว่าเมื่อคืนนี้เฮามาหอดอห้องแฮมเนี่หอดเรือว่าหอดเฮือนผักนี่อสองโมงเนาะตีสอง,อองเพาะทุกขจจโอนเมื่อพอแม่พี่น้องเลยอันทางนั้นก็นเป็นตลาดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเป็นตลาดเรียกว่าอมองเฮาอยู่นี่เป็นเมืองเลยเนาะมอง มองตัวเมืองเลยมองตัวเมืองเลยชื่อว่า,าบ้านพักอไอติมเนาะบ้านพักไอติมเขามาเมือ่อคืนเนี่ยก็เด็กตอร์หรือว่างี้ไงก็ตีสองหนึ่งไงปะตีสองเลยเออใครเจา้าปะทีมงานเฮามีแปดคนแปดคนจะอ่าผู้ละสองห้องผู้ละผู้ละห้องอ่าผู้ละห้อง แต่ห้องนอนกับเบาอนุนี่ฮะทายแล้วสบายดีเด้อเบาอนุสบายดีอย่บบามาเสาร์เน,ะนเาะอ่าทางนั้นตัดคลิปหรือว,ว่าโหลดคลิปอืมท้อนี่พ่อแมพ่พี่น้องอยากแนะนำห้องห้องอาห้องเตี้ยคู่เลยห้องอะไรเส้นหฮะเส้นเส้นเดียวเลยเส้นหาเตี้ยคู่ก็เส้นหาไม่เห็นบอกว่า ป้าพี่น,อน้องเอ้ยเตียงคู่กับเตียงเดียวราคาซ้ำกันแต่ดีอย่างหนึ่งเดอะบอลนนี่เดอร์ของเรียกว่าเฮือนผักไอติมนี่ดีอย่างหนึ่งดีมองว่าไวไฟ,ไฟมันแห้งเนาะไวไฟแห้งแล้วก็ห้องก็ดีมีแอร์ให้พร้อมเตียงคู่ก็บแสนหาเตียงเดียวกับแสนหาสบายเดย้อยู่เมืองตะโอยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออยู่อ่า ตัวเมืองเลยดีอย่างหนึ่งนี่ไปฝ่ายนี่โคตรแห้งเลยเห็นบอกอ๋ออันนี้บอกบอกว่าจากใจเลยเด้อไปฝ่ายนี่ดีแห้งสุดยอดแห้งมารีวิวห้องมีห้องน้ำห้องแอร์ห้องน้ำนีโ่โอเคโยมีห้องน้ำอุ่นข้างเนเด้อ่น้องเงยพี่ ผมได้ยักมาพัก่ะเซิร์นมาพักใดน่ะอยู่อ่าเมืองตะโอยผมได้ผ่านตะโอยก็มาพักใดอยู่นี่เฮือนพักไอติมมีหลากหลายห้องตู้โชว์นี่ถ่ายให้พี่ให้น่องได้บงบมรยากาศยำเสามาใน,นานของนองสิฮะ บ่บ่บอยางบ่อยางออกนอกได้ถ่ายแต่เรเบียงนีง่ยกเลือเฟืองเลยไปอ้าวโชยังไงพี่น้องอ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้นะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยเริ่มฝากกดไลกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกูสดบบับสอบนชาว่ปาลลาแล้วก็นบ่าวหนุ่งเพราะว่าสิ่อกับคลิปหมู่บ้านนี่หมู่บ้านในมาทำเลยบอะไรจบคลิปมา จบคลิปตอนเสาวเดอพ่อแม่พี่น้องเดอเมื่อนี้ก็มีแผนว่าจะไปมองเกาหนนแหละมองเกามองเมืองบ้านนี่เลยอ,เอ่าสำหรับคลิปนี้ขอกาลเข้ามาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเราเจอกันดีพินาอีพี่ใหม่นะพ่อแม่พี่พน้องเอ้ยสบายดีบ่าวน้องสวดีดดดบบา,าน้